กลายเป็นคลิปไวรัลสะเทือนอารมณ์ เมื่อเพื่อนเวียดนามเที่ยวประเทศไทยยังไม่เต็มอิ่ม แต่จำใจต้องใช้บริการบันไดเลื่อนวัดใจท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ชาวเวียดนามบางคนเม้น หากถูกหวยจะซื้อคอนโดในกรุงเทพและไม่กลับเวียดนาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวเวียดนามท่านอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปไวรัลดังกล่าว
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่ติดกับคอมเมนต์ของเพื่อนเวียดนามของเรานะครับ จากเจ้าเดิม account ดำที่มีชื่อว่าเนียน Thailand Official นะครับ ที่ซึ่งเขามาทำคอนเทนต์อยู่ในประเทศไทยออกไปหลาย อี พี แล้วนะครับ ซึ่ง อี พี ก่อนนี้นะครับ ก็เขาก็โพสต์เศร้านะครับ เที่ยวเจ็ดวันครบเงินหมดต้องกลับบ้านนะครับ ก็คือไม่อยากจะกลับวันนี้เป็น อี พี ที่ต้องเผาจริงแล้วครับ ขึ้นบันไดวัดใจที่สุวรรณภูมิไปแล้วครับ โดยก็โพสต์ว่านะครับ เป็นภาพบาดใจนะครับ ว่าเจอกันใหม่อีกทีปีหน้ากรุงเทพนะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่ากรุงเทพไม่ได้เขียนว่า Bangkok นะครับ ชาวเวียดนามก็เริ่มรู้นะครับ ว่าคนไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้เรียกกรุงเทพว่าบางกอกหรือว่า Bangkok นะครับ แต่ว่าจะเรียกว่ากรุงเทพนั่นเองนะครับ แล้วคลิปดังกล่าวนะครับ ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีชาวเวียดนามเนี่ยเข้าชมแล้วเกือบ สองแสน คนนะครับ และก็แสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากนะครับ เพลงที่เขาใช้ประกอบก็ยังเป็นซาวหลันม่าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อสร้างความสะเทือนใจกับบันไดวัดใจไปอีกนะครับ คนได้ชมคลิปนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยถ้าฉันถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะ จะซื้อคอนโดอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ไม่กลับเวียดนามเลยนะครับ เอา เอาจริงๆทำแบบนั้นก็สามารถทำได้นะครับ คือซื้อซื้อคอนโดไว้ใช่ไหมครับ พออยู่ครบกำหนดวีซ่าก็บินออกบินหรือจะบินกลับเวียดนามแล้วค่อยบินกลับเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยครับ มีต่างชาติทำแบบนั้นหลายคนหลายกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก จีนเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก่อนจะไปรับฟังความเห็นว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อภาพบาดใจครับ แอดมินฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวเวียดนามท่านแรกก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แค่ขึ้นบันไดมันก็เศร้าแล้ว ท่านต่อมาบอกว่านี่คือบันไดเลื่อนที่ฉันไม่อยากขึ้นมากที่สุด ท่านต่อมานะครับบอกว่าคิดถึงเมืองไทยจังเลย อยากมีเงินเพื่อจะได้อยู่ที่นั่นสักเดือน ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่าคิดถึงคิดถึงเมืองไทยมาก ถ้ามีเงินพอ คงจะไปเที่ยวปีละครั้ง มีบางคนมาปีละหกครั้งเลยก็มีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า รู้สึกว่าเพิ่งจะได้ไปเที่ยวแต่ต้องกลับซะแล้ว แล้วก็เป็นไอคอนอีโมจิร้องไห้ไว้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันคิดถึงกรุงเทพมาก ใครสนใจอยากจะร่วมทริปกับฉัน จะได้แชร์ไปด้วยกันนะครับ หาเพื่อนแชร์ค่าห้องหรือเปล่านะครับท่านนี้ ค่าห้องค่ารถอะไรอย่างนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ผ่านประตูต่างๆมากมายในกรุงเทพ ส่วนที่เศร้ามากที่สุดยังคงเป็นประตูทางออก ท่านต่อมานะครับบอกว่าฉันไปเที่ยวปีละสิบกว่าครั้ง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าอ่าท่านนี้น่าจะชอบจริงจังนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า วันที่เขาออกจากกรุงเทพ หัวใจของเขารู้สึกเศร้า ท่านต่อมาบอกว่า หากฉันถูกหวย ฉันจะซื้อคอนโดในกรุงเทพ และจะไม่กลับมา ท่านต่อมาบอกว่า เมื่อฉันไปเที่ยวเมืองไทย ฉันพบว่ามันสะดวกสบายมากกว่า ท่านต่อมาบอกว่า มันน่าเศร้าจังเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านต่อมาบอกว่า จากบันไดสวรรค์กลับสู่บันไดกลับสู่โลกนะครับ ดีที่ไม่บอกว่าจากบันไดสวรรค์กลับสู่นรก ท่านต่อมาบอกว่ามันคือบันไดกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็ต้องมีไอคอนตีหน้าเศร้าไว้ครับ ต่อมาบอกว่าทำไมจู่ๆก็รู้สึกแขนขาหมดแรงหดหู่อย่างรุนแรง ท่านต่อมาบอกว่า สวัสดี ฉันขอวิดีโอต้นฉบับได้ไหม ฉันอิจฉาพวกคุณ อิจฉาเพื่อนๆที่ได้ไปเที่ยวคนนี้น่าจะยังไม่เคยมานะครับ ถ้าเม้นลักษณะนี้นะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามันคือบันไดกลับไปสู่ความโชคร้าย ท่านต่อมาบอกว่า ระหว่างทางกลับสนามบินนั้นมันหดหู่มาก ฉันพูดประโยคซ้ำๆกับตัวเองว่าต้องกลับบ้านจริงๆ ครับต่อมาเป็นความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ ก็ได้มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะครับ กับการเกือบตกเครื่องที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ชาวเวียดนามเนี่ยเม้นหลายเสียงหลายส่วนใหญ่ตั้งแต่อ่านมาเขาจะมีปัญหากับสนามบินใหญ่มากเลยนะครับ คือเขาแบบว่าเดินไกลอะไรเงี้ยก็อาจจะเผื่อเวลาไม่ดีด้วยนะครับ จะขึ้นเครื่องทีนึงก็ต้องวิ่งหน้าตั้งนะครับ ท่านนี้ก็แชร์ไว้ว่าฉันวิ่งกันอย่างบ้าคลั่งที่สนามบินสุวรรณภูมิจนวินาทีสุดท้าย โดยไม่ได้สนใจความใหญ่โตของมัน เจ้าหน้าที่สนามบินต้องวิ่งนำหน้า เพื่อเปิดทางให้พวกเราทั้งสองคน เที่ยวบินออก สิบแปดห้าศูนย์ แต่ยังคงวิ่งอยู่แบบไม่คิดชีวิต
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากเวียดนามเพื่อนเลิฟที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ